น้ำใจเล็กๆ น้ำใจเล็กๆ คุณผู้ฟังเชื่อหรือไม่คะว่าความเป็นปึกแผ่นนั้นมีขึ้นได้ในชุมชนของท่านเอง ด้วยการมีน้ำใจค่ะ อย่างเช่นชุมชนบ้านหลวง ตำบลบ้านแลง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ที่เป็นหนึ่งใน7เครื่องมือวิจัย ของโครงการครอบครัวเข้มแข็ง โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ที่เล็งเห็นความทุกข์ของคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง ชาวบ้านในชุมชนจึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แม่อุ้ยสุขแก้วใจบุญอายุ 90 ปี ที่พิการเดินไม่ได้ และลุงเขียวอายุ 60 ปี พิการทางสมอง ที่อยู่กันตามลำพังโดยไม่มีใครดูแล สภาพบ้านนั้นทรุดโทรมมาก หลังคารั่ว เสาบ้านโดนปลวกกัดกิน รวมทั้งสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ นักวิจัยจึงได้รวมพลังให้คนในชุมชนกว่า 160 ชีวิต ช่วยกันสร้างบ้านใหม่ให้ลุงเขียวกับแม่สุขได้มีบ้านดีๆอาศัย นี่ก็คือความมีน้ำใจเล็กๆ ที่เกิดจากการรวมพลังของคนในชุมชน นอกจากจะทำให้เราเกิดความสุข และความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว ยังทำให้ผู้ที่เราช่วยเหลือได้รับความสุขกลับไปเช่นกัน และยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ บอกเล่าความมีน้ำใจให้แก่กัน สร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความสุข คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่